สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมริบบิ้นชาลีสีต่างๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูด่างนะคะ ค่อนข้างจะโตช้า แล้วก็ปลูกยากนะคะ เพราะว่า เขาบอบบาง ทรงพุ่มเขาก็ใช้เวลาหลายเดือนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีสีทองค่ะ เขาก็ไม่ได้ปลูกยากมากนะคะ โตเร็วค่ะ แล้วสีเขานี่ก็จะเปลี่ยนไปตาม แดด ตามแสงแดดตามอากาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีเขียวค่ะ สีเขียวนี่จะโตเร็วมากนะคะ อันนี้ก็เป็นริบบิ้นชาลีชมพูค่ะ ชมพูกับทองนี่เขาค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะคะ อยู่ที่แสงนะคะ สีชมพูถ้าไปอยู่ในร่มเขาก็ เกือบจะเป็นสีทองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้นชาลีที่โทรมเราตัดยอดเอาไปชำแล้วก็บางบางทีเราตัดหลายๆครั้งเขาก็จะโทรม เราก็จะเอาตอเขาเนี่ยเอามาหว่านอย่างนี้ แล้วเราก็จะใช้ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยคอกหมักแล้วก็ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม สูตรเสมอของออสโมโคสนะคะ ก็หว่านไปเลยค่ะ ก็ประมาณ อันนี้หว่านได้สองเดือนนะคะเขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ตัดชำได้แล้วนะคะเนี่ย บางคนพอโทรมเราก็ทิ้งนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เราก็เอามาลงดินนะคะ แล้วเราก็จะได้ ไปเอาไปปักชำอีกนะคะ